อุ๊ย มีความแบบว่าแฟนตาซีใดๆแบบ เหมือนแวมไพร์เลยอ่ะว้า เป็นแพรวพราวอ่ะพ่อ ว้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ PT Reaction ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมข่าวสารคลิปวิดีโอต่างๆในช่องเราได้เลยนะคะ แล้วก็ในวันนี้แน่นอนว่าเราก็จะมา React MV เพลงเพลงหนึ่งของ Main Vocal ท่านหนึ่งที่จริงใจ <laughs> ดูจากหน้าปกก็จะรู้แล้วว่าเป็นเพลงของใครก็คือวันนี้เราจะมา React เพลง Pineapple Slice ของพ่อหนุ่ม BAEKHYUN นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งก็หลังจากที่ BAEKHYUN พี่เฉิน พี่ชิมินได้ออกมาตั้งค่ายเป็นของตัวเองเพื่อที่จะแบบดูแลในส่วนของการทำกิจกรรมเป็นศิลปินเดี่ยวเนาะ ชื่อค่ายว่า INB 100 INB 100 นั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว แต่ทางนี้ทางนั้นก็คือก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดำเนินกิจกรรมร่วมกับ EXO อยู่ในฐานะภายใต้ SM เนาะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือถ้าเป็นในทางฝั่งของการแบบเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าการทำเพลงของตัวเองใดๆทุกอย่างที่ทำเองก็คือจะทำภายใต้ในนามของค่ายที่เขาเพิ่งก่อตั้งกันไปนะคะ ซึ่ง เพลงของ พี่ก็คือปล่อยมานานแล้วแหละ <laughs> จะพูดอะไรวะเนี่ย เพลงของ BAEKHYUN ก็คือปล่อยมา ได้หลายสัปดาห์แล้วเนาะ ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสเพิ่งมาแบบดูในเรื่องของแบบเพลงและ MV อะไรเงี้ย เราก็จะมาดูกันว่า โอเค ในความเป็น character หรือว่า เอกลักษณ์หรือแนวการทำเพลงที่พอมาเป็นเพลงเดี่ยวของตัวเองแล้วแนวทางหรือว่าสไตล์ของพี่เขาจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งจากที่เราแบบเห็นอยู่แล้วในเรื่องของแบบ ศักยภาพหรือว่า perform ของ BAEKHYUN ก็คือพี่เป็นคนที่แบบ เน้นในเรื่องของด้านการร้องอยู่แล้วทุกคนอันนี้รู้ดีเนาะ ก็คือแบบว่าเป็น main vocal ของ EXO อยู่แล้วอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะ ไปชม MV เพลง Pineapple Slice ไปพร้อมๆกันไปค่ะ อุ๊ย มีความแบบว่าแฟนตาซีใดๆแบบว่า อะไรอ่ะ อืม โอ้โห ตาสวยมาก เหมือนแวมไพร์เลยอ่ะว้า อื้อหือเป็นแพรวพราวอ่ะพ่อ อือหือ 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 แกมันแบบว่าแสงสีอลังมากความสากล โธ่ เหมือนเป็นปีศาจอะ อือหือ อุ๊ย MV มีความแบบเขาเรียกอะไรอะวังวนมีความแบบ ขนลุก อู้ สวยมาก ว้า เออเอาเป็นแวมไพร์จริงด้วย อือหือ เท่มาก อือหือ จบแล้ว <laughs> จบเร็วมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ MV เพลง Pineapple Slice <laughs> แกมันเป็นอะไรที่ดีมาก มันดีมากจริงๆ แล้วคือแบบ vibe ของเพลงหรือ story เพลงอ่ะดีมาก ชอบมากที่มันมีความแบบว่าแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ย คือเปิดเรื่องมาก็คือเหมือน BAEKHYUN เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบ แวมไพร์ท่านหนึ่งแล้วกันเนาะที่แบบว่าเชื้อเชิญคนในแวดวงสังคมที่อาจจะเป็นมนุษย์นี่แหละที่แบบเขารู้จักอะไรอย่างเงี้ยมาเฉลิมฉลองมางานปาร์ตี้ที่บ้านของตัวเองอะไรเงี้ยบ้านหรือเปล่าคฤหาสน์ <laughs> ไม่น่าใช่บ้าน ก็คือมาแบบเฉลิมฉลองงานเลี้ยงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นงานวันเกิดอะไรอย่างงี้ไหมก็คือเหมือนแบบมาฉลองมาอะไรเงี้ยแล้วคือด้วยความที่มันมีความแฟนตาซีอ่ะมันเลยทำให้ Story MV หรือว่า Mood and Tone มันดูน่าดึงดูดน่าค้นหาแล้วแบบนะมันก็จะมีแบบ ผู้หญิงท่านหนึ่งที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่เราแบบชอบหรืออะไรเงี้ยที่เราได้เชิญเขามาหรือเขาอาจจะชอบเราด้วยอะไรเงี้ยเออแกแล้วคือมันมีความแบบ เหมือนBAEKHYUN อะเป็นแวมไพร์ใช่ไหมเหมือนแบบว่าต้องการจะสื่อให้ว่าเออฉันแบบว่า ชื่นชอบเธอฉันแบบว่าหลงใหลในตัวเธออะไรอย่างเงี้ยเธอลองมาแบบ ลิ้มรสมาริมรองความรักจากฉันอะไรอย่างเงี้ยแก Pineapple Slice ชิ้นนี้คือแบบเป็นชิ้นที่หวานเป็นชิ้นที่พิเศษเป็นชิ้นที่แบบเธอควรจะได้ลองอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีความแบบกรุบกริบ18บวกนิดนึงในเรื่องของแบบเนื้อหาหรือว่า ในเรื่องของแบบเพลงหรือว่าแม้กระทั่งดนตรีอ่ะเราชอบมากเรารู้สึกว่ามันมีความสากลอยู่ละแน่ๆก็คือตั้งแต่แบบ Mood and Tone หรือ Story MV ที่เปิดมาแล้วมันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอลังอ่ะเออคือทุกฉากมันอลังไปหมดทั้ง งานเลี้ยงทั้งแบบในฉากที่BAEKHYUN แบบว่าเป็นพ่อหนุ่มแวมไพร์ที่แบบอยู่เก็บตัวในห้องอะไรอย่างเงี้ยเออเท่มากแล้วยิ่งฉากท่อนที่เป็นแบบตอนเต้นตรง street ที่มีความแบบแดงฉาดอะไรเงี้ยมัน feel ให้ feel ความรู้สึกแบบอันตรายมัน feel แบบ ลึกลับเป็นพ่อหนุ่มที่แบบว่า น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอะไรที่ดีมากแล้วนางเอก MV คือสวยมากมีความแบบราชินีกูลใดๆเป็นหญิงคนหนึ่งที่ ชวนให้ตกหลุมรักอะเออแล้วคือแบบต่างคนก็ต่างแบบว่าเชื้อเชิญหรือว่ามีความแบบ ลุ่มหลงในกันและกันอะไรอย่างเงี้ยคือเธอจะต้องลุ่มหลงในตัวฉัน Pineapple Slice ชิ้นนี้มันจะต้องแบบมีความหวานมีความแซ่บมีความแบบ ชวนให้เธอมาลิ้มลองอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เปรียบดังแบบ Pineapple Slice ชิ้นหนึ่ง <laughs> แกมันเป็นอะไรที่แบบว่าเซ็กซี่มากในเรื่องของแบบ mood and tone เนื้อเพลงหรือว่าอะไรใดๆ หรือว่าแม้กระทั่งเสียงร้องของ BAEKHYUN ที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วว่า เป็นคนที่ร้องแล้วมีเสน่ห์มาก เราเป็นคนที่ชอบเสียงของ BAEKHYUN มาก แล้วรู้สึกว่าเข้าถึงอารมณ์ได้ดีมากๆ คือไม่อยากให้เพลงจบเลยอะเมื่อกี้ตอนที่ฟังแล้วแบบจบเร็วมากแล้วคือแบบ อยากฟังอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเออเป็นคนที่ร้องแล้วรู้สึกเข้าถึงอารมณ์ แล้วก็ชวนให้แบบอยากฟังต่อเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแก แอลขอโทษแอลคนนี้ขอโทษที่เพิ่งได้มาฟังนะคะ แล้วก็จะติดตามฟังเพลงของพี่ๆ EXO ทุกคนนะจ๊ะ ซึ่งฝากติดตามเพลงของ BAEKHYUN ด้วยเป็นเพลงที่ดีมาก mood and tone ดีมาก จังหวะเพลงดีมาก ทุกอย่างดีมาก องค์ประกอบใดๆก็คือดีมาก ดีใจกับพี่ที่ได้ออกมาทำแบบ ผลงานเพลงด้วย ตัวของตัวเอง แล้วก็ใส่ความเป็นperform หรือว่าเอกลักษณ์ศักยภาพทุกอย่างที่ตัวเองมีเข้ามาแล้วมันก็ดีมากๆจริงๆสำหรับเพลง Pineapple Slice จาก Apple อีกแล้ว Pineapple Slice ซึ่งเป็นเพลงที่ดีมาก สามารถไปติดตามฟังได้นะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานเพลงของพี่แบ็คของเราด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิป react ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ลิ้นเริ่มพันกันละ